สวัสดีค่ะวันนี้หายเป็นไข้แล้วเสียดีขึ้น หาเราวันนี้มาวาด ตัวอะไรดีเนาะ เดี๋ยวนะกล้อง ชัด เอา Freddy แบบหุ่นยนต์นี่ค่ะ ให้ปากกาติดไหมเนี่ย ทำคลิปได้ไม่โถอุตส่าห์ทำ intro ได้แล้วเนี่ย กำลังลง YouTube อยู่ กรุณากดติดตามเยอะๆด้วย ถ่ายแบบกล้องแล้วพอมองดูมันดูไม่ค่อยสวย อัพโหลดวิดีโอเสร็จเรียบร้อยโอเค เฮ้ย เดี๋ยวไปพอทำคลิปเสร็จปุ๊บก็ไปตัดต่อคลิปแล้วก็เอาไปลง YouTube ในที่สุด intro ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ช่วยไปดูด้วยเยอะๆด้วยนะคะชอบไม่ชอบบอกด้วย พันไม่เท่ากันเลย สำหรับคลิป พอทำคลิปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะไป ประสานวิดีโอ ไม่เรียกว่าประสานวิดีโอมาซ้อมวิดีโอด้วยกันแล้วก็ทำเอา intro กับวิดีโอนี้มา กันแล้วก็จะได้ intro พร้อมกับวาดรูปด้วย intro ออกจะไม่สวย ก็มันไม่มี intro แบบทำแล้วมันออกมาไม่ดีอะโหลดแล้วมันบอกว่า อะไรนะ การโหลดวิดีโอของคุณ ล้มเหลวก็เลยมาสร้างวิดีโอใหม่รอบหนึ่งแม่งโคตรร้องไห้เลย ไปที่หุ่นยนต์ตาเป็นไงวะ ตาแบบไหนดี ตาแบบการ์ตูนดีไหม เมื่อวานฝันประหลาดจังเลย ช่างเถอะวาด นอนลงดีกว่าวาดมันสะดวกเอ้ย อ่ะ โอเค เฮ้ยกล่อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลงหลังเร็วๆนี้วันนี้เป็นวันหยุด ครูไประยอง ไปแข่งที่ระยอง ว้ายได้หยุดตั้ง2 วัน ว่างๆไม่มีอะไรทำมาทำคลิปดีกว่า คิดไม่ออกว่าจะวาดอะไรดี ทำไมวาดแล้วมันไม่ชัดจัง
ผู้ชายอะไรมีขนตา ทอยบอนนี่ไปดูของคนอังกฤษ คนอังกฤษเขาบอกว่าทอยบอนนี่หนูเป็นผู้ชาย ผู้ชายแล้วว่ามีขนตา ใช่ไหมล่ะ ปกติผู้หญิงต้องเป็นลูก คนที่มีขนตาต้องเป็นผู้หญิงนี่ มีขนตาเป็นผู้ชาย <laughs> แต่ เราว่าถ้าคิดว่าทอยตอนแรกก็คิดว่าทอยบอนนี่เป็นผู้หญิง เพราะหนึ่งดูจากขนตาสิ แมงเกิลก็เป็นผู้หญิง แปลกฮะ แมงเกิลมีขนตา แต่ดันเป็นผู้หญิง บอทอยบอนนี่แปลกสุดละ มีขนตาแต่ดันเป็นผู้ชาย แปลกจัง ไหวหูไม่เท่ากัน ระบายหู อันนี้ไม่ระบายสีดีกว่าระบายแล้วมัน อัดกี่นาทีแล้วเนี่ย5 นาทีเนี่ยโห ยาวไปไหมเนี่ย คลิปที่แล้วต้อง28 นาทีเนี่ย เหงื่อตกกันเป็นท่าเลย สงสารคนบ้าง แล้วนะกดติดตามเยอะๆนะคะ ถ้าดูคลิปจบแล้ว เดี๋ยวทำ intro แล้วจะติดจัง คลิปนี้จะวาดยาวดีไหมเนาะคิดกัน ยาวหรือสั้นดี มาสัก10 นาทีก็พอ จะได้ วาดแค่2 ตัวพอ บอ Freddy กับบอนนี่เดี๋ยว Freddy วาดไปแล้วอันนั้นวาดแบบการ์ตูน อันนี้วาดของจริงวาดแบบหุ่นยนต์เลย มักจะชอบวาดแบบการ์ตูนมากกว่าหุ่นยนต์นะเพราะว่าดูหุ่นยนต์น่ากลัวกว่า Freddy หุ่นโคตรอ้วน <laughs>
อยากรู้จริงเลยว่าเด็กที่ตัวที่สิงเข้าไปจะเป็นผู้ชายผู้หญิง หนูว่าน่าจะเป็นผู้ชายนะ มีกระดุมด้วย <laughs> ของจริงไม่มีแต่เราจะเติมอะ <laughs> มือ นี่มือเหรอเนี่ย6 นาทีแล้วตาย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 กันพอดีเราเหงื่อตกกันเป็นท่า ที่จริงกะจะทำคลิปคุกกี้รันแต่ มันถ่ายวิดีโอไม่ได้มันเป็นเราเป็นเครื่องรุ่นซัมซุงอะ ยังไงก็ถ่ายไม่ได้ก็ต้องถ่ายแบบวาดรูปก็พอ คลิปหนูจะทำแบบวาดรูป ถ้าไม่สบายก็หยุดพักก่อน ก็ต้องรอกันนะคะไม่รอตายแน่7 นาทีแล้วโอ้ตายตายฉันตายแน่ เกิน10 นาทีก็ได้ไม่ว่ากัน <laughs> เอาให้เหงื่อตกกันเป็นท่าเลย ไม่ได้วาดนานก็ถ้าวาดเละขออภัยด้วยนะคะ เป็นพอดีว่าไม่สบายไม่ได้วาดนานก็เลยลืม ไม่มองกล้องก็ดูภาพเบลอๆไงไม่รู้ เฮ้ เบลอละเบลอละ ไม่ เดี๋ยวรอสักครู่ โอเค อย่าเบลอดิ นั่นแหละ โอเค เฮ้ย ไม่ภาพเบลอจังเลย เออ นั่นแหละ แม่ เบลอเลย นี่คนดูถามว่าเธอส้มว่าอะไรเนี่ยส้มว่าอะไรเนี่ย9 นาทีแล้วตายตาย โอ้ยรู้สึกคันแล้ว นึง วาด Freddy ตัวเดียวก็พอแล้วแบบหุ่นยนต์อะ เฮ้ยสัปดาห์พวกยุงกัดแล้วเนี่ย โอ้ยกัดกัด เสร็จแล้ว Freddy เขียนชื่อมันกัน F R E D D Y Freddy เพศชาย เท่ากับ male male ก็แปลว่าผู้ชาย โอเค Freddy เสร็จแล้ว นี่ ตืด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 เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดมีที่ว่างอีกก็ วาดบอนนี่ แล้วก็ชิก้า แล้วก็ฟ็อกซี่ โอเค ตัวท้ายก็ Golden Freddy ไม่เอายามดีกว่าฮะ